หลังจากเห็นโซระอยู่ในร่างสี่หาง หน้าที่ของคาซึมะเสร็จสิ้นแล้วและพยายามหลบหนี แต่อาซึมะไล่ตามไปในป่า อาซึมะพยายามโจมตีคาซึมะ แต่คาซึมะก็หลบได้ทุกครั้ง ทว่าในจังหวะนั้นเอง คาซึมะกลับถูกพันธนาการด้วยงูหมึกสามตัวจากคาถาอสูรสัตว์เทียมของซาอิ เขาออกโรงพยาบาลมาเพราะความวุ่นวายในหมู่บ้าน คาซึมะดิ้นหลุดจากพันธนาการและพุ่งเข้าใส่อาซึมะ แต่อาซึมะสวนกลับด้วยมีดจักระแทงทะลุร่างของคาซึมะ ขณะที่คาซึมะกำลังจะสิ้นใจ อาซึมะเห็นสายคาดสะอาดแห่งแคว้นฮิโนคุนิที่เอวของเขา จึงนึกถึงคำพูดของโซระ สิ่งเดียวที่จำเกี่ยวกับพ่อได้คือสายคาดเอวสะอาดบริสุทธิ์นั้น ในอีกด้านหนึ่ง นารูโตะพยายามเรียกสติโซระที่ยังคงอาละวาด ซากุระพยายามเข้าไปช่วยรักษา แต่โซระกลับยิงกระสุนอสูรหางออกมา ยามาโตะป้องกันตัวเองได้ ส่วนหน่วยอาซึมะ คิบะ อากามารุ และร็อกลี ต่างใช้กำแพงไม้ของยามาโตะช่วยป้องกัน นารูโตะเอาตัวบังซากุระไว้ นารูโตะมีเก้าหางอยู่ในตัว แผลของเขาจะสมานเร็วกว่าคนทั่วไป ให้ซากุระรอก่อน เขาจะได้ช่วยโซระจากอำนาจของจิ้งจอกเก้าหาง ถึงตอนนั้นให้ซากุระรักษาโซระแทน แต่ร่างกายของโซระไม่แข็งแกร่งพอจะรองรับจักระของจิ้งจอกเก้าหางได้ ทำให้จักระถูกขับออกจากร่าง มันก่อตัวเป็นรูปร่างหัวจิ้งจอกขนาดมหึมา ทว่าเมื่อไม่มีร่างสถิตให้ยึดครอง จักระนั้นก็ค่อยๆสลายหายไป โซระกลับคืนสู่ร่างมนุษย์และหมดสติ นารูโตะรีบเข้าไปเรียกโซระ โซระได้ยินเสียงของนารูโตะพร้อมกับนึกถึงช่วงเวลาที่ทั้งสองใช้ร่วมกัน เมื่อโซระฟื้นขึ้นมา เราสามารถกลับบ้านได้แล้ว แต่โซระไม่มีบ้าน ก็โคโนฮะไงคือบ้านใหม่ของโซระ และทุกคนที่นี่คือเพื่อนของเขาเหล่านินจาโคโนฮะยืนล้อมรอบโซระพร้อมรอยยิ้ม ทำให้โซระรู้สึกมีความสุขเป็นครั้งแรกในชีวิต ซาอิเองก็เข้ามาขอร่วมวงด้วย แต่นารูโตะไม่ให้ ทำให้ทุกคนหัวเราะกัน หลังจากนารูโตะและโซระออกจากโรงพยาบาล โซระจะออกเดินทางท่องโลกเพื่อพยายามหาเพื่อนใหม่ โซระยังไม่ลืมที่จะตั้งชื่อสัมภเวสีให้นารูโตะ ทำให้นารูโตะโวยวาย เพราะเพิ่งรู้ความหมายของคำนี้ไม่นานนี้เอง ก่อนจากไปโซระขอให้นารูโตะฝากคำอวยพรถึงอาซึมะด้วย ในอีกที่หนึ่ง อาซึมะกับชิกามารุกำลังเล่นโชกิกัน และพูดคุยกันถึงประมุขแห่งโคโนฮะ ชิกามารุบอกว่าก็คือโฮคาเงะ แต่อาซึมะตอบว่าเขาเองก็เคยคิดแบบนั้นมาก่อน และสักวันหนึ่งชิกามารุจะเข้าใจความหมายที่แท้จริงของคำว่าประมุข ขณะเดียวกันสมาชิกแสงอุษาฮิดันและคาคุสึได้ติดตามหญิงคนหนึ่งในแคว้นคุโมะ ฮิดันพยายามฟันเธอด้วยเคียวสามคม แต่พลาดเป้า คาคุสึจึงเตือนว่าอย่าประมาท เพราะผู้หญิงคนนั้นคือร่างสถิตของสัตว์สองหาง อาซึมะไปเยี่ยมหลุมศพของพ่อของตนคือซารุโทบิฮิโรเซนโฮคาเงะรุ่นที่สามและนึกย้อนถึงความทรงจำในอดีตตอนที่เขาเคยทะเลาะกับพ่อเพราะไม่พอใจที่ฮิรุเซนไม่ยอมยอมรับเขาทั้งที่เขาเลือกปกป้องไดเมียวแห่งแคว้นฮิโนคุนิฮิรุเซนตำหนิเขายังไม่เข้าใจว่าประมุขที่แท้จริงคือใครและควรปกป้องอะไร ยืนอยู่หน้าหลุมศพในวันนี้อาซึมะเข้าใจแล้วว่าความหมายของคำว่าประมุขคืออะไรเขาวางบุหรี่ที่ยังติดไฟไว้หน้าหลุมศพก่อนจะเดินจากไป อีกด้านหนึ่งที่ห้องทำงานของซึนาเดะชิซึเนะรายงานว่าคาคาชิที่ถูกส่งไปสืบข่าวแสงอุษาและตามหาจิรายะได้กลับถึงโคโนฮะแล้วพร้อมรายงานภารกิจ ที่โรงพยาบาลซากุระกำลังปอกแอปเปิลให้ซาอิกินแต่ซาอิกลับเข้าใจผิดจากหนังสือที่อ่านอยู่ว่าซากุระกำลังแอบชอบเขา ด้านนารูโตะที่นอนอยู่เตียงข้างๆฝันว่าซากุระป้อนอาหารให้ตนเองซากุระเลยเอาแอปเปิลยัดปากนารูโตะจริงๆจนเกือบสำลักพอดีกับที่คาคาชิเข้ามา นารูโตะรีบอยากออกจากโรงพยาบาลเพื่อไปฝึกต่อแต่คาคาชิเตือนว่าการฝึกขั้นต่อไปจะหนักมากหากร่างกายยังไม่ฟื้นเต็มที่อาจเป็นอันตรายถึงชีวิตจากนั้นอาซึมะก็มาขอคุยกับคาคาชิเป็นการส่วนตัวก่อนจะฝากให้ซากุระดูแลสองคนนั้นไปก่อนด้านนอกอาซึมะกับคาคาชิพูดคุยกันถึงการเติบโตของเด็กรุ่นใหม่ที่สามารถป้องกันการโจมตีของหมู่บ้านได้สำเร็จคาคาชิคิดว่าอีกไม่นานเด็กรุ่นใหม่ก็จะแซงหน้านินจารุ่นเก่าไปหมดแต่อาซึมะยังไม่หมดไฟง่ายๆก่อนจะพูดเรื่องสำคัญเขากลับถูกขัดจังหวะโดยการมาถึงของคุเรไนอาซึมะจึงจะคุยกับคาคาชิกันทีหลังทำให้คาคาชิอยากรู้จังว่าเรื่องอะไรนะ ต่อมาคาคาชิถูกเรียกไปพบซึนาเดะถามเรื่องนารูโตะว่าเรียนรู้คาถาใหม่เป็นอย่างไรบ้างคาคาชิยอมรับว่าไม่แน่ใจแต่เขาเชื่อว่านารูโตะมีโอกาสสูงที่จะทำสำเร็จ ในอีกฟากหนึ่งนี่ยูกิโตะพลังสถิตร่างสองหางถูกสมาชิกแสงอุษาฮิดันและคาคุสึโจมตียูกิโตะใช้ระเบิดผนึกขังทั้งสองไว้ในถ้ำก่อนจะปลดปล่อยร่างสัตว์หางของตนเรียกพลังของมาทาทาบิแมวสองหางและใช้คาถาเปลวเพลิงคำรามแมวอสูรโจมตีฮิดัน การต่อสู้นี้ไม่ง่ายอย่างที่ฮิดันคิดและในเวลาต่อมาเขาใช้หอกยืดหดร่วมกับพิธีกรรมของลัทธิจาชินแทงร่างตนเองเพื่อสะท้อนความเสียหายไปยังยูกิโตะจนเธอบาดเจ็บสาหัสและหมดสติเปิดทางให้แสงอุษาจับตัวเธอไปได้สำเร็จ หลังจากฮิดันทำพิธีกรรมของลัทธิจาชินเสร็จสิ้น เซตสึก็ปรากฏตัวขึ้นเพื่อพายูกิโตะที่หมดสติกลับไปยังฐานของแสงอุษาเซตสึตำหนิทั้งสองที่เสียเวลาอยู่นานฮิดันจึงโทษคาคุสึที่เอาแต่แวะทำ quest เสริมข้างทางอยู่ตลอด ในฐานะคนดูแลการเงินของแสงอุษาอย่างคาคุสึเงินคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตเขายอมเป็นคู่หูกับฮิดันก็เพราะถูกบอกว่าศาสนาเอาไปทำเงินได้หลังจากเซตสึพายุกิโตะไปแล้วฮิดันกับคาคุสึจึงมุ่งหน้าเข้าสู่แคว้นฮิโนคุนิเพื่อหาพลังสถิตร่างคนต่อไป ที่โคโนฮะนารูโตะออกจากโรงพยาบาลและกลับมาฝึกต่อเมื่อคากาชิและยามาโตะให้เขาทบทวนสิ่งที่เรียนมานารูโตะก็ใช้คาถาแยกเงาพันร่างให้ร่างแยกทุกตัวฝึกตัดใบไม้พร้อมกันแต่พอถอนคาถาและรับความเหนื่อยสะสมทั้งหมดกลับมาเขาก็เป็นลมทันที ระหว่างตามหาพลังสถิตร่างแห่งแคว้นฮิโนคุนิคาคุสึพาฮิดันแวะที่วัดฮิโนเทระและใช้คาถาดินห่อพิภพทำลายกำแพงเหล็กผนึกของวัด พระในวัดรีบแจ้งข่าวให้จิริคุทราบถึงการบุกรุกคาคุสึจำได้ทันทีว่าจิริคุคือพระที่มีจักระแห่งฤาษีและมีค่าหัวสูงถึงสามสิบล้านเรียว ฮิดันกับคาคุสึบุกเข้าโจมตีแต่จิริคุใช้ท่าสุดยอดของวัดฮิโนเทระท่าต้อนรับพันกรสังหารป้องกันและโต้กลับการโจมตีทั้งหมดพร้อมประกาศว่าจะจัดงานศพให้พวกมัน ฮิดันเดือดจัดเพราะไม่พอใจที่จะถูกทำพิธีศพโดยศาสนาอื่นคาคุสึจึงอนุญาตให้ฮิดันฆ่าจิริคุได้แต่กำชับว่าต้องเหลือสภาพศพให้พอระบุตัวตนเพื่อเอาเงินค่าหัวฮิดันแม้จะรังเกียจการฆ่าคนเพื่อเงินแต่ก็พุ่งเข้าใส่จิริคุด้วยเคียวสามคมของตน กลับมาที่การฝึกนารูโตะฟื้นขึ้นมาขั้นต่อไปของการฝึกคือเปลี่ยนจักระให้เป็นลมและใช้มันตัดกระแสน้ำตกให้ขาด ยามาโตะสร้างสะพานไม้พาดผ่านน้ำตกนารูโตะใช้ร่างแยกยืนเรียงบนสะพานและพยายามฟันกระแสน้ำโดยนึกถึงคำแนะนำของอาซึมะโดยที่ซาอิและซากุระแอบดูการฝึกอยู่จากในป่า ที่วัดฮิโนเทระฮิดันทำพิธีจาชินเสร็จสิ้นหลังจากสังหารจิริคุและพระแทบทั้งหมดเหลือรอดเพียงเซนโทคิที่รีบหนีไปแจ้งข่าวแก่โคโนฮะคาคุสึนำศพจิริคุไปยังสถานีรับค่าหัวแห่งแคว้นฮิโนคุนิเพื่อรับเงินสามสิบล้านเรียวฮิดันดึงหอกออกจากร่างตัวเองด้วยความเจ็บปวดแล้วตามคาคุสึไป ที่น้ำตกยามาโตะใช้คาถาไม้เสียนสิงผู้พิทักษ์เตรียมกดพลังจิ้งจอกเก้าหางหากจักระนารูโตะปะทุขึ้นมาส่วนคากาชินอนอ่านหนังสืออจีสวรรค์รำไรอย่างสบายใจบนม้านั่ง นารูโตะขอทางลัดอยากสร้างร่างแยกเพิ่มแต่คากาชิบอกว่าสะพานไม่มีที่พอแล้วยามาโตะบอกว่านารูโตะทำได้เกินคาดเพราะปกติการตัดใบไม้ต้องใช้เวลาฝึกถึงหกเดือนแต่นารูโตะใช้เวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงคากาชิเสริมว่าแม้แต่ซาสึเกะก็ยังใช้เวลาหลายวันกว่าจะเปลี่ยนจักระเป็นสายฟ้าเพื่อใช้พันปักษาได้นารูโตะยืนยันว่าซาสึเกะคือคนที่เขาต้องไล่ตามให้ทัน เมื่อเห็นความมุ่งมั่นของลูกศิษย์คากาชิจึงสั่งให้ยามาโตะสร้างน้ำตกเพิ่มอีกสองสายและขยายสะพานเพื่อให้นารูโตะสามารถใช้ร่างแยกจำนวนมากเร่งการฝึกให้เร็วขึ้นไปอีก ซึนาเดะสั่งระดมกำลังนินชูไตกองกำลังยี่สิบหน่วยหน่วยละสี่คนรวมทั้งหมดแปดสิบนินจาเพื่อกวาดล้างสมาชิกแสงอุษาในแคว้นฮิโนคุนิให้สิ้นซากอาซึมะช็อกเมื่อรู้ว่าจิริคุถูกสังหารและย้อนนึกถึงอดีตสมัยที่ทั้งคู่เป็นหนึ่งในสิบสองนินจาองครักษ์ร่วมกันการจัดหน่วยเป็นดังนี้หน่วยของอาซึมะอาซึมะชิกามารุอิซุโมะโคเทสึ อีกทีมหนึ่งอิโนะโจจิไรโดอาโอบะ ทุกหน่วยรายงานกลับมาว่าพื้นที่ปลอดภัยไม่พบร่องรอยของแสงอุษายกเว้นหน่วยของอาซึมะที่ยังไม่ติดต่อกลับทำให้ซึนาเดะเริ่มสงสัยว่าศัตรูกำลังซ่อนตัวอยู่ที่ไหนกันแน่ ฟังการฝึกของนารูโตะกลางคืนเขาจำเป็นต้องพักเพราะยามาโตะที่คอย standby กดพลังก้าวหางเริ่มอ่อนล้าอย่างหนักที่บ้านซากุระมองรูปถ่ายเก่าๆของหน่วยเจ็ดแล้วนึกถึงตอนฝึกปีนต้นไม้สมัยที่นางทำได้ก่อนแต่ตอนนี้นารูโตะกับซาสึเกะกลับพัฒนาแซงหน้าไปไกลแล้ว ที่น้ำตกนารูโตะพยายามนอนพักแต่เห็นดาวตกแล้วก็เผลอคิดถึงอดีตของหน่วยเจ็ดไม่อยากเสียเวลาแม้แต่นิดเดียวจึงลุกขึ้นใช้คาถาแยกเงาพันร่างฝึกต่อทั้งคืน พอถึงเช้ายามาโตะถึงกับอึ้งเพราะนารูโตะสามารถใช้จักระลมพากระแสน้ำตกออกเป็นสองฝั่งได้สำเร็จเท่ากับว่าเขาผ่านขั้นที่สองของการฝึกการเปลี่ยนสภาพจักระอย่างเป็นทางการแล้ว หน่วยของอาซึมะเดินทางมาถึงวัดฮิโนเทระเจ้าอาวาสบันไซแจ้งว่าไม่พบศพของจิริคุเลย อิซุโมะเตือนว่าจิริคุมีค่าหัวสามสิบล้านเรียวแสงอุษาน่าจะกำลังมุ่งหน้าไปยังสถานีรับค่าหัวของฮิโนคุนิเพื่อรับเงินรางวัลที่ใกล้ที่สุดมีอยู่ห้าแห่งอาซึมะจึงพาหน่วยไปยังสถานีที่ใกล้ที่สุดอิซุโมะจึงส่งข่าวให้หน่วยอื่นๆแยกไปตรวจสอบสถานีรับค่าหัวอีกสี่แห่งก่อนออกเดินทางพระบันไซได้สวดภาวนาให้พวกเขา ฝั่งฮิดันและคาคุสึเดินทางไปถึงสถานีรับค่าหัวเช่นกัน ทั้งสองเกือบมีเรื่องกัน ฮิดันต้องการทิ้งศพแล้วไปล่าพลังสถิตร่างต่อ แต่คาคุสึเตือนว่าความน่ารำคาญของฮิดันอาจทำให้เขาลงมือฆ่าอีกฝ่ายเข้าสักวัน ที่น้ำตกซากุระนำลูกกลมเสบียงมาให้ แต่ไม่พบใครอยู่เลย ซาอิก็มาถึงเช่นกัน ทั้งสองคิดว่านารูโตะคงฝึกหนักจนหมดแรงก่อนจะสำเร็จซากุระยื่นลูกกลมเสบียงให้ซาอิแต่รสชาติห่วยทำให้เขาคายทิ้งและวิ่งหนีไป ก่อนจะหยุดพักใต้ต้นไม้พร้อมบอกว่ารู้สึกคลื่นไส้ ด้านคากาชิและยามาโตะแวะร้านราเมงอิจิราคุ แต่พบว่าอายาเมะเปลี่ยนร้านเป็นร้านสึเคเมงแล้ว หลังโต้เถียงกันเล็กน้อย และให้ร้านทำราเมงตามเดิมสามชาม คากาชิก็มีบางอย่างจะให้นารูโตะดูเมื่อกลับไปยังพื้นที่ฝึกที่น้ำตก คาคาชิโชว์กระสุนวงจักรให้ดู ทำให้นารูโตะประหลาดใจอย่างมาก เพราะเขาเชื่อมาตลอดว่านอกจากตัวเขาเองแล้ว มีเพียงจิรายะและโฮคาเงะรุ่นที่สี่เท่านั้นที่ใช้คาถานี้ได้ คาคาชิโชว์กระสุนวงจักรให้นารูโตะดู ทำให้นารูโตะประหลาดใจมาก เพราะเขาคิดว่าคาถานี้เป็นคาถาเฉพาะตัวของเขา เนื่องจากจิรายะซึ่งเป็นอีกคนที่ใช้ได้แทบไม่ค่อยใช้ให้เห็น นี่คือคาถาที่เป็นตัวอย่างสมบูรณ์แบบของการแปรสภาพรูปแบบจักระ และถ้านารูโตะสามารถผสานจักระธาตุลมเข้ากับกระสุนวงจักรได้ ก็จะเกิดเป็นคาถาของตัวเองแต่นารูโตะกลับไปติดใจเรื่องที่คาคาชิสามารถสร้างกระสุนวงจักรได้ด้วยมือเดียว ในขณะที่ตนเองต้องใช้ร่างแยกช่วย คาคาชิจึงโชว์พันปักษาให้ดู ซึ่งเป็นตัวอย่างของทั้งการแปรสภาพรูปแบบและการแปรสภาพธาตุ โดยผสานจักระเข้ากับธาตุสายฟ้าของตน นารูโตะคิดว่าคาคาชิกำลังอวด แต่คาคาชิสร้างพันปักษาขึ้นมา เพราะไม่สามารถผสานธาตุสายฟ้าเข้ากับกระสุนวงจักรได้ อาจารย์ของคาคาชิคือโฮคาเงะรุ่นที่สี่สร้างกระสุนวงจักรขึ้นมาโดยตั้งใจจะผสานเข้ากับธาตุจักระของตนเอง แต่ก็ไม่สำเร็จ กระสุนวงจักรเป็นวิชาที่ยังไม่สมบูรณ์ และคาคาชิเชื่อว่านารูโตะคือคนเดียวที่สามารถก้าวข้ามโฮคาเงะรุ่นที่สี่และสำเร็จในการผสานทั้งรูปแบบและธาตุเข้าด้วยกันระหว่างที่หน่วยของอาซึมะมุ่งหน้าไปยังสถานีรับค่าหัวของแคว้นฮิโนคุนิ ชิกามารุสังเกตว่าอาซึมะไม่ได้สูบบุหรี่มาสองวันแล้ว และครั้งสุดท้ายที่เขาไม่สูบคือช่วงที่โฮคาเงะรุ่นที่สามเสียชีวิต ความสัมพันธ์ระหว่างอาซึมะกับจิริคุนั้นคล้ายกับความสัมพันธ์ระหว่างชิกามารุและโจจิ แต่จิริคุก็ไม่ใช่เหตุผลที่เขาหยุดสูบบุหรี่ ฝั่งฮิดันและคาคุสึมาถึงสถานีรับค่าหัว คาคุสึนำศพของจิริคุไปส่งให้ซันเกผู้ดูแลการแลกค่าหัวซันเกยืนยันว่าศพเป็นของจริงก่อนจะมอบเงินสามสิบล้านเรียวให้คาคุสึขณะที่ฮิดันบ่นพึมพำว่าที่นี่ทั้งเหม็นและอับชื้นขอตัวออกไปรอข้างนอกคาคุสึจะไม่กลับมาที่นี่อีกสักพักเพราะกำลังจะมุ่งหน้าไปโคโนฮะเพื่อล่าพลังสถิตร่าง ซันเกไม่คิดว่าฮิดันจะเป็นคู่หูที่เหมาะกับคาคุสึเพราะรู้สึกว่าใบหน้าของฮิดันเป็นลางร้ายแม้ฮิดันจะไม่สนใจเรื่องเงินเหมือนคาคุสึแต่กลับเป็นคู่หูที่เหมาะสมที่สุดเพราะคู่หูทุกคนก่อนหน้านี้ของคาคุสึล้วนถูกตนฆ่าตายเพราะยั่วยุให้เขาเกิดจิตสังหารแต่ฮิดันดันเป็นอมตะจึงเป็นคู่หูเพียงคนเดียวที่สามารถร่วมงานกับเขาได้ กลับมาที่ลานฝึกนารูโตะใช้คาถาแยกเงาพันร่างเพื่อพยายามผสานกระสุนวงจักรเข้ากับจักระธาตุลมแต่ไม่สำเร็จเขายกเลิกร่างแยกแล้วพยายามใหม่อีกครั้งโดยไม่ยอมแพ้ ขณะพยายามฝืนผสานจักระธาตุลมเข้ากับกระสุนวงจักรเขาเผลอแตะพลังของจิ้งจอกเก้าหางทำให้กระสุนวงจักรระเบิดร่างแยกกระเด็นกระจัดกระจายนารูโตะเข้าสู่โหมดเวอร์ชั่นหนึ่งแต่ยามาโตะใช้คาถาธาตุไม้หัวสุนัขฟูเพื่อกดพลังจิ้งจอกและทำให้นารูโตะหมดสติ ยามาโตะว่าควรหยุดการฝึกแต่คากาชิยืนยันว่าต้องฝึกต่อและความสำเร็จของนารูโตะขึ้นอยู่กับความสามารถของยามาโตะในการกดพลังจิ้งจอกเมื่อมันพยายามออกมา หน่วยของอาซึมะมาถึงสถานีรับค่าหัวและซ่อนตัวเฝ้าดูอยู่ในเงามืดฮิดันที่นั่งอยู่ข้างนอกบ่นว่าเสื้อผ้าของเขาเหม็นกลิ่นศพเน่าและปัสสาวะทันใดนั้นเองเขาก็รู้สึกถึงใครบางคนอยู่ข้างหลังและหันกลับไปมอง ทีมอื่นๆไปถึงสถานีรับค่าหัวในแคว้นฮิโนคุนิแห่งอื่นแต่ไม่พบร่องรอยของแสงอุษาขณะที่ฮิดันนั่งอยู่หน้าสถานีแห่งหนึ่งเขาหันไปทักคนที่คิดว่าเป็นคาคุสึแต่กลับกลายเป็นอาซึมะ ฮิดันสังเกตเห็นผ้าคาดเอวของสิบสองนินจาองครักษ์ที่อาซึมะสวมอยู่ อาซึมะพยายามเข้าจู่โจมแต่ฮิดันกำลังจะหลบก็ถูกหยุดไว้ด้วยคาถาเงาของชิกามารุ จากนั้นอิซุโมะและโคเทสึพุ่งเข้าแทงฮิดันตรงจุดสำคัญของร่างกายแต่กลับตกใจเมื่อเห็นว่าเขายังไม่ตาย ฮิดันยืนยันว่าตนเป็นอมตะพลาดแล้วที่พยายามฆ่าคนที่ฆ่าไม่ตาย ในจังหวะนั้นคาคุสึโผล่มาจากด้านหลังพยายามโจมตีชิกามารุชิกามารุหลบได้แต่จำเป็นต้องคลายคาถาเงาทำให้ฮิดันเป็นอิสระ คาคุสึจำอาซึมะได้ว่าเป็นคนที่มีค่าหัวชมฮิดันที่จับตัวเขาได้แต่ฮิดันสั่งให้คาคุสึอยู่เฉยๆเพราะเขาต้องการใช้คนทั้งสามเป็นเครื่องสังเวยในพิธีของลัทธิจาชิน ฮิดันใช้เลือดของตนวาดวงคาถาบนพื้นและเตรียมโจมตีอาซึมะด้วยเคียวสามคม อาซึมะเสนอจะรับมือฮิดันเองส่วนคนอื่นช่วยสนับสนุนโดยให้ชิกามารุใช้คาถาเงาคอยคุมพื้นที่อาซึมะไม่ใช่คนที่ชอบเล่นไม้ตายแบบยอมสละชีวิตทำให้ชิกามารุนึกย้อนถึงวันที่อาซึมะสอนเขาเล่นโชงิและเขาเคยชนะด้วยกลยุทธ์ที่เรียกว่าตัวเงินซึ่งเป็นการสละตัวเพื่อชัยชนะ อาซึมะไม่คิดจะใช้กลยุทธ์แบบนั้นเพราะเขาไม่ได้ตั้งใจจะสละชีพ อาซึมะใช้มีดจักระต่อสู้กับฮิดันขณะที่ฮิดันต้องคอยหลบทั้งการโจมตีของอาซึมะและเงาของชิกามารุ ฮิดันพยายามใช้เคียวโจมตีชิกามารุอิซุโมะและโคเทสึแต่ถูกอาซึมะขวางไว้ด้วยคาถาตอนรับสังหารพันกรซึ่งเป็นวิชาสุดยอดของวัดฮิโนเทระและเป็นวิชาถนัดของจิริคุ แม้อาซึมะจะช่วยชีวิตเพื่อนร่วมทีมไม่ได้แต่ฮิดันก็ใช้เคียวฟันแก้มของอาซึมะจนเลือดออกอาซึมะใช้คาถาธาตุไฟมารเท่าเผาไหม้พ่นดินปืนผสมจักระเข้าใส่ฮิดันจนไฟลุกท่วมร่างแต่ฮิดันกลับเดินเข้าไปยืนกลางวงคาถาจาชินอย่างใจเย็นแล้วนำเลือดของอาซึมะที่ติดอยู่กับเคียวมากลืนลงไป คาถาธาตุไฟมารเท่าเผาไหม้ของอาซึมะดูเหมือนจะเผาฮิดันจนมอดไหม้แต่ทุกคนกลับตกใจเมื่อพบว่าอาซึมะเองต่างหากที่ถูกไฟเผาไปด้วยขณะอาซึมะพุ่งเข้าใส่ฮิดันด้วยมีดจักระฮิดันใช้หอกยืดหดได้แทงเข้าที่ขาของตนเองและบาดแผลเดียวกันก็ปรากฏขึ้นที่ขาของอาซึมะทำให้อาซึมะทรุดลง ฮิดันพยายามแทงหัวใจตัวเองเพื่อสังหารอาซึมะให้สิ้นแต่ชิกามารุหยุดเขาไว้ได้ทันเวลาด้วยคาถาเงารัดคอเมื่อรู้ว่าตนไม่อาจตรึงฮิดันไว้ได้นานและไม่อาจไว้วางใจว่าคาคุสึจะไม่เข้ามาแทรกแซงชิกามารุจึงเริ่มวิเคราะห์ความสามารถของฮิดันเพื่อหาวิธีรับมือ จากคำพูดของฮิดันเกี่ยวกับเทพเจ้าพิธีกรรมคำสาปและการเตรียมการรวมถึงการที่ฮิดันไม่หลบการโจมตีของอาซึมะหลังจากเลียเลือดของอาซึมะจากเคียวสามคมแต่กลับเดินเข้าไปยืนในวงคาถาจาชินแทนชิกามารุจึงสรุปได้อย่างเฉียบคมว่าฮิดันจะสามารถเชื่อมโยงร่างกายของตนกับศัตรูได้ก็ต่อเมื่อเขาได้กลืนเลือดของศัตรูเข้าไปแล้วและคำสาปของเขาจะทำงานได้เฉพาะตอนที่ยืนอยู่ในวงคาถาเท่านั้น ชิกามารุใช้ทั้งคาถาเงาเลียนแบบและคาถามัดคอด้วยเงาบังคับให้ฮิดันถูกลากออกมานอกวงคาถา คาคุสึยอมรับว่าชิกามารุทั้งฉลาดและน่าประทับใจที่สามารถจับกลไกของคาถาคำสาปของฮิดันได้หลังจากลากฮิดันออกจากวงได้แล้วอาซึมะจึงทดสอบทฤษฎีของชิกามารุโดยการขว้างชูริเคนใส่หูของฮิดันมันเฉือนหูของฮิดันขาดออกไปบางส่วนแต่ความเสียหายนั้นไม่ปรากฏกับหูของอาซึมะเมื่อมั่นใจว่าการวิเคราะห์ของชิกามารุถูกต้องอาซึมะจึงเดินกระเพกเข้าไปหาฮิดันฮิดันที่ถูกตรึงอยู่กับที่ร้องเรียกให้คาคุสึช่วยแต่คาคุสึเพียงบอกว่านี่เป็นผลจากความสะเพร่าของฮิดันเองจากนั้นอาซึมะจึงใช้มีดจักระเส้นตรงฟันตัดศีรษะของฮิดันออกจากร่าง แม้จะถูกตัดศีรษะฮิดันก็ยังไม่ตายเพราะความเป็นอมตะของเขาเขาร้องขอความช่วยเหลือจากคาคุสึคู่หูของตนซึ่งกระโดดลงมากดอาซึมะจากด้านหลังคาคุสึใช้คาถาความกลัวแห่งธาตุพิภพเย็บศีรษะของฮิดันกลับเข้ากับร่างทำให้ฮิดันฟื้นคืนสภาพดังเดิมชิกามารุถึงขีดจำกัดของตนแล้วเพราะเขาต้องยกเลิกคาถาเงาไม่นานหลังจากที่ฮิดันถูกตัดหัว อิซุโมะใช้คาถาธาตุน้ำลานน้ำเชื่อมจับกุมขณะที่โคเทสึใช้กระบองเปลือกหอยแม้คาคุสึจะหลบกระบองได้แต่ก็ถูกน้ำเชื่อมเหนียวหนืดจับตรึงเอาไว้คาคุสึใช้ความสามารถพิเศษของตนคลายเส้นใยจากแขนแล้วใช้มันรัดอิซุโมะกับโคเทสึไว้แน่นราวกับคีมมรณะ ฮิดันที่ฟื้นกลับมาแล้ววาดวงคาถาจาชินอีกครั้งและพยายามจะสังหารอาซึมะให้สิ้น อาซึมะโต้กลับด้วยมีดจักระแต่พลาดเป้าขณะเดียวกันฮิดันใช้หอกยืดหดได้ฟันใส่อาซึมะจนบาดเจ็บฮิดันดึงเคียวสามคมขึ้นมาพยายามแทงอาซึมะจากด้านหลังแต่พลาดไปเพราะชิกามารุเตือนอาซึมะได้ทันเวลาเคียวกลับปักทะลุร่างของฮิดันเองแต่เพราะฮิดันได้กลืนเลือดของอาซึมะเข้าไปแล้วและกำลังยืนอยู่ในวงคาถาอาซึมะจึงได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกัน เพื่อจะสังหารอาซึมะให้จบสิ้นฮิดันจึงใช้หอกยืดหดได้แทงเข้าที่หัวใจของตนเองส่งผลให้อาซึมะได้รับบาดเจ็บสาหัสจนถึงขั้นปางตาย ในเวลาเดียวกันที่หมู่บ้านโคโนฮะคุเรไนเห็นดอกไม้ดอกหนึ่งร่วงหล่นและแยกออกเป็นสองส่วนเธอรู้สึกได้ทันทีว่าเรื่องนี้ต้องเกี่ยวข้องกับอาซึมะ ก่อนที่ฮิดันกับคาคุสึจะลงมือสังหารชิกามารุโคทิสึและอิซุโมะให้สิ้นพวกเขาก็ได้รับความช่วยเหลือจากการมาถึงของอาโอบะไรโดโจจิและอิโนะ โจจิและอิโนะรีบพาอาซึมะขึ้นไปยังดาดฟ้าพร้อมกับชิกามารุเพื่อให้พ้นจากสนามรบขณะที่อาโอบะกับไรโดเตรียมรับมือกับพวกแสงอุษาแต่แล้วผู้นำของแสงอุษาก็ส่งสัญญาณทางจิตถึงฮิดันและคาคุสึสั่งให้ทั้งสองถอนตัวเพราะภารกิจผนึกพลังของสองหางสำคัญกว่า แสงอุษาทั้งสองจึงถอยทัพแต่ฮิดันยังทิ้งท้ายไว้อย่างแค้นเคืองว่าเขาจะกลับมาอีกแน่นอน บนดาดฟ้าอิโนะพยายามใช้คาถานินจาแพทย์รักษาอาซึมะแต่ไม่อาจทำได้เพราะจุดสำคัญของร่างกายเขาถูกแทงทะลุถึงสี่แห่งเมื่อรู้ว่าตนใกล้จะสิ้นใจอาซึมะจึงตัดสินใจฝากคำพูดสุดท้ายไว้กับลูกศิษย์ของเขา เขาบอกอิโนะว่าถึงนางจะเป็นคนปากจัดแต่ก็เป็นคนที่มีหัวใจอ่อนโยนและเหมาะกับการดูแลผู้อื่นพร้อมฝากให้ช่วยดูแลชิกามารุกับโจจิต่อไปและกำชับว่าอย่าแพ้ซากุระไม่ว่าจะเรื่องฝีมือหรือเรื่องความรักกับโจจิอาซึมะบอกว่าเขาเป็นคนที่มีจิตใจดีและสามารถเป็นนินจาที่แข็งแกร่งที่สุดได้หากตั้งใจให้มากกว่านี้ก่อนจะเสริมด้วยคำแนะนำแบบเจ็บๆว่าควรลดน้ำหนักน้อย ส่วนกับชิกามารุอาซึมะเลือกจะบอกความหมายที่แท้จริงของคำว่าประมุขแห่งโคโนฮะและกระซิบคำพูดสุดท้ายลงข้างหูของเขา ขณะที่ทีมสิบย้อนรำลึกถึงช่วงเวลาที่เคยอยู่กับอาจารย์อาซึมะก็จากไปอย่างสงบและสายฝนก็เริ่มโปรยลงมาอิโนะกับโจจิรำไห้อยู่ข้างร่างไร้วิญญาณของอาซึมะส่วนชิกามารุหยิบไฟแช็กขึ้นมาพูดว่าตัวเองยังรู้สึกเหมือนควันบุหรี่ของอาซึมะยังแสบตาอยู่ก่อนที่น้ำตาจะไหลออกมาอย่างกลั้นไม่อยู่